นี่คือส้มตำนะคะทุกคน มีหมาตัวหนึ่งขอกินส้มตำนะคะ พี่ดาวจะกินส้มตำใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ จะกินไหมน้องจะกินไหม อ่ะ กินไหมคะ อื้อหือ อร่อยจังเลยเนี่ย ใครทานส้มตำคะ ใครทานส้มตำนะ กูเกิลกินไหม นะคะ เดี๋ยวมาลองอีกนะคะ อันนี้ให้น้องชิมชิมเฉยๆนะคะ ไม่ได้ให้น้องกินจริงจังนะ แค่ให้น้องชิมนะคะ อ่ะ อื้อหือ อร่อยไหมลูก พี่โดอร่อยไหม อร่อยไหมคะ อือหือ อือหือ กูเกิลก็กินนะคะ อือหือ อร่อยไหมเล่า มันไม่เผ็ดนะคะ มันไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อันนี้ให้น้องชิมชิมเฉยๆ อื้อหือ มือเปื้อนแล้วเนี่ย อร่อยไหมลูก อือหือ จะกินอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้กินอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวก็จะพอละ อ่ะ นิดเดียว นิดเดียวนะคะ พอแล้วลูก มันไม่ใช่ของหนูนะ อร่อยเลย เส้นเล็กๆนะคะ นิดเดียวนะคะ พอแล้วนะคะ พอแล้วนะลูก ไม่ใช่อาหารหนูนะ ชิมแค่นี้พอนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ